สวัสดีครับนานาวันนี้พบกับผม TM.LureLAMPANG นะครับ วันนี้เราจะมาตีปลาช่อนด้วย ชุดอุปกรณ์ใหม่ของเรา ไม่ใช่ชุดสิ ใช้คำว่ารอกดีกว่า เป็นรอกตัวใหม่นะครับ ที่สั่งมา เป็นรอกแบรนด์จีน เป็นรอกจากแดนจีนตัวแรกของชีวิต ไม่เคยใช้มาก่อน เพิ่งเปิดใจครั้งแรกเลยนะครับ เป็นเจ้าตัวนี้ครับนะ Bearking Hera Pro นะครับ ผมสั่งมาเป็นเบอร์ สองพันห้าร้อย เอส สายก็เอาสายของ Bearking เหมือนกัน สั่งมาก็เป็น Bearking ซิกี้อะไรอะไรเนี่ยครับ ที่มันเคยเป็นกระแสกล่องเงินนะครับ ก็ลองดูใส่ พี อี หนึ่ง มา บรรจุกระสุนเต็มแมกกาซีน หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะ เดี๋ยววันนี้เป็นยังไงเราไปดูกัน ไป กำลังมาครับ ครับ <laughs> อืม นะครับ เบรกหกกิโล เบรกแบบให้มานี่คือ แน่นๆเลย แจ่มๆเลย สำหรับ สำหรับผมที่เป็นคนเล่นแบบเบรกหวานๆเนาะ เปิดหัวเช้าด้วย กบยางโบโบ้นะครับ อ๋อ คันก็เป็น โอ ทู Plus Raptor เวท หกขีดสิบสี่ นะครับ สายหน้า สามสิบ ปอนด์ วี แบท ลองหวด ไม้แรกดู จะเป็นจังได รอกจีนสายจีนครั้งแรกในชีวิต โอ้โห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  เชี่ย สายโคตรลื่นเลยครับ นะ สายลื่น สายเล็ก สายลื่นสายเล็กมาก รอกก็เมื่อวานยังมีความแบบแอบ แอบหมุนแล้วมีเสียงนะ ผมก็เลยอัดจระบีเข้าไปนิดหน่อย อัดน้ำมันจระบีเข้าไป อยู่กึกเลยทีนี้ โอ้ ปลาอะไรอะ ชะโดหรือเปล่า โอ้ โอ้ นี่แค่สะบัดเองนะครับนะนะ ผม ยังไม่ได้ออกแรงหวดอะไรเลย ไกลมาก พี อี หนึ่ง กับสาย เอ้ย กับรอก ไดเอ อะไรวะ แบคิงเฮราโปร สองพันห้าร้อยเอส โอ้ย มันเอาเรื่องว่ะ ดูนะครับ โอ้ย นู่น โคตรไกล รอบนี้ได้เป็นเฟืองตัวหนอนด้วยนะครับ ก็ หมุน หมุนเนียนเลยใช้ได้เลย หมุนเนียนใช้ได้ ตัว ตัวเก็บสายเกียร์สายอะไรก็ เออ เข้าท่านะครับ ผม กดได้มาในราคา ไม่ถึง ไม่ถึงพันนะ ตอนนี้ก็น่าจะพันกว่าบาท อืม เออ เอ๊ะ มันเหมือนรอกอะไรนะ <laughs> เออ พอมาดูก็เพิ่งนึกได้ รอกอะไรนะ แวนแวนอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ดูกันหมายนี้นะ เมื่อกี้เห็นตัวขยับอยู่ร่องข้างใน ลองดู จะเป็นยังไง เฮ้ย กัดฉันด้วยนะเนี่ย เรียบร้อยตัวแรก เชี่ยวัดใส่กล้อง กล้องกูเป็นอะไรไหมเนี่ย นะเช็คกล้องกัน โอเคไม่เป็นไรนะ ตัวแรกมาแล้วครับ นี่กบยางโบโบ้ครับ ลงคอไปเลย เขย่าเขย่านะ เรียบร้อย มีตัวตามนะมีตัวตามมีตัวตาม มีตัวตามมีตัวตาม จัดเบ็ดดีๆครับ มีตัวตามนะเมื่อกี้ โอ้ โหมีตัวตาม เออ เออ เรียบร้อยครับ ตัวสวยด้วยตัวนี้ นี่ครับตัวนี้ไซส์ไซส์สวยเลย แล้วมีตัวตาม เฮ้ย กบยางโบโบ้ครับ รุ่นล้างบางตัวนี้สามเซน ห้ากรัม เป็นเบอร์เบอร์หนึ่ง สวย แต่มีสองมาแล้ว โบโบ้ครับโบโบ้ แจ๋วเลยแจ๋วเลย ต้องเพิ่มเบรกขึ้นอีกหน่อย โอ้โห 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 ได้ที่สามมาอย่างรวดเร็ว ไอ้เหี้ยแล้วตัวดีด้วย ยังไม่ทันปิดกล้องหรือปิดไปแล้ว <laughs> อึ๊บ เชโด ไม้ต่อไม้ครับ ไซส์สวยด้วย เหยียบมาทีละนิดหนึ่งไม้ทีละนิดหนึ่งไม้ ไม้นี้คนตีเยอะ <laughs> ชัวร์ บอกแล้วฟาร์มดูดอยู่นี่ ไอ้เหี้ย อืม What โอ้โห มีไซส์อะตัวเนี้ย ดูดจุบเลยอะ โอ้ยตัวใหญ่ ไม่ได้ แหมเมื่อกี้อุตส่าห์เห็นว่ามันดูด ย้ายมาใกล้ๆอีกไม้หนึ่งข้างๆกัน ไปดูดเลย มาดูดเลยนี่ หนึ่งแต้ม ตกยังโบโบตัวนี้เป็นรุ่นจูเนียร์นะครับ <coughs> โบโบจูเนียร์ อืม เต็มเต็มปาก อะไรวะเนี่ย โหดูไซส์ดิครับ โบโบครับโบโบ นี่ตัวที่เท่าไหร่ตัวที่ห้านะครับตัวนี้ ยังจะกัดอยู่ ดุจริงๆรุ่นเนี้ย ไป ปล่อยนะครับ โอ้โห ไม่เต็มเล่มเหรอ นี่ว่าส่งดีนะ ตัวสวยด้วย เซ็งว่ะ กัดคายซะงั้น โอ้โห กัดต่อหน้าต่อตาอีกแล้ว ผลงานปลารวมวันนี้ สี่ตัว สี่ตัวน้ำหนัก หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดสี่สี่ ขีดนะครับ อันนี้เตรียมส่งมอบให้ลูกค้า อ่า กับผลงาน แบคิงเฮราโปรนะครับนะสายแบคิง พี อี หนึ่ง บอกเลยว่าแจ๋ว เยี่ยมสมราคา ไว้ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ